สนามฟุตบอลสถานที่ที่รวมไว้ซึ่งผู้ที่ชื่นชอบกีฬา ในสนามฟุตบอลเราจะได้เห็นความมันของเกม นอกสนามเราจะได้เห็นสีสันจากกองเชียร์ ภาพที่คุ้นเคยแฟนบอลมักเป็นดังนั้นเสมอ แต่ธุรกิจมีขึ้นมีลงตามแต่ปัจจัยจะอำนวย สนามฟุตบอลให้เช่าธุรกิจที่เกิดจากความรักในกีฬาและความฝันอยากทำธุรกิจ ก่อตัวเป็นสนามฟุตบอลให้เหล่าผู้ที่ชื่นชอบกีฬาชนิดเดียวกัน มาสร้างประสบการณ์ไปกับแมตช์กระชับมิตรในกลุ่มเพื่อน ท่ามกลางปัจจัยเศรษฐกิจที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ การทำธุรกิจจึงไม่อาจคงความจีรัง ดั่งความนิยมในใจของแฟนๆไว้ได้เสมอไป ทุกงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา สิ่งที่เคยนิยมก็อาจผันไปแปรเปลี่ยนตามวันและเวลาที่ผ่านเลยไปสำหรับธุรกิจให้เช่าสนามฟุตบอลจะเตรียมรับมืออย่างไร ถ้าวันหนึ่งลูกค้าที่มักมาเล่นอยู่เสมอ กลับห่างหายไปไม่เหมือนเมื่อก่อน เราจะปรับเปลี่ยนอย่างไรได้บ้างตามสไตล์เจ้าสัวหัวดิจิทัล สำหรับสนามไหนลูกค้าซบเซาลองค่อยๆพิจารณาไปทีละส่วน เริ่มจากต้นทุนที่สนามต้องแบกรับในแต่ละเดือน ลองดูว่าสนามต้องมีรายได้เข้ามาแค่ไหนถึงจะอยู่รอด และมาเริ่มที่ตัวสนามว่าทุกวันนี้ใช้งานสนามคุ้มค่าแล้วหรือยัง ลูกค้าที่มาเช่าสนามเพื่อเล่นกีฬา ส่วนใหญ่มาช่วงเวลาไหนและวันไหน ในช่วงเวลาที่สนามว่างเราสามารถเสริมรายได้จากสนามได้หรือไม่ ซึ่งเป็นเรื่องการจัดการสนามให้คุ้มค่านั่นเอง ทุกวันนี้หากจะรอให้มีการเปิดแมตช์นัดซ้อมแข่งกันอย่างเดียวคงลำบาก ทางออกเรื่องนี้คือการเปิดสนามให้เช่าทำกิจกรรมอื่น อย่างสถานที่ถ่ายทำรายการ จัดงานอีเวนต์ หรือกิจกรรมอื่นๆ ที่ต้องการใช้พื้นที่สนาม ในอนาคตเราสามารถเปลี่ยนสนามซ้อมเป็นโรงเรียนฝึกสอนให้เด็กๆ และเยาวชนได้ รวมถึงผู้ที่สนใจ เปิดเป็นคอร์สสั้นๆ จัดหาครูฝึกสอนพื้นฐานกีฬา รูปแบบนี้ต้องอาศัยเวลาพอสมควรที่จะทำให้คนรู้จัก และทำให้สนามเราติดตลาด สนามให้เช่าของเราครบวงจรด้านกีฬาหรือยัง เมื่อลูกค้าเข้ามาที่สนามจะได้รับบริการอะไรบ้าง แน่นอนมีสนาม มีล็อกเกอร์ ห้องน้ำ มีห้องอาบน้ำ มีบริการอาหารเครื่องดื่ม หรือถ้าพอมีกำลังลงทุนทำเป็น sport club เสริมเข้ามา เพื่อดึงกลุ่มคนรักสุขภาพ ด้านในจัดทำสโมสรจำหน่ายสินค้าอุปกรณ์กีฬาเพื่อเพิ่มรายได้ จัดสถานที่ไว้เป็นส่วนๆ ไม่จำเป็นเพื่อมาเล่นกีฬาอย่างเดียว อาจแวะมารอเพื่อน ทานข้าว มีมุมพักผ่อน พบปะกันเป็นต้น สุดท้ายลองนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยจัดการบริหารสนามให้เกิดความทันสมัยและน่าเชื่อถือ เริ่มจากก้าวแรกที่ลูกค้าเข้ามาติดต่อสนาม นอกจากการโทรศัพท์แล้ว ทางสนามยังสามารถทำระบบจองผ่านช่องทางออนไลน์ได้ เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้า โดยลูกค้าสามารถดูได้ว่าสนามว่างวันไหนบ้าง สินค้าที่ขายในสโมสรก็จับใส่ไว้ในบริการออนไลน์ด้วย เพื่อเพิ่มความสะดวกมากขึ้น เรียกได้ว่าช่องทางออนไลน์ ลูกค้าสามารถรู้ทุกอย่างที่อยากรู้เกี่ยวกับสนาม นอกจากบริการด้านสถานที่แล้ว ถ้าทำเป็นคอนเทนต์ออนไลน์เกี่ยวกับกีฬาด้วย ก็ดูจะเข้าท่า ความเคลื่อนไหวในแวดวงลูกหนัง สาระดีๆสำหรับคนรักสุขภาพและอื่นๆ ที่คิดว่าลูกค้าจะสนใจ ตบท้ายด้วยโซเชียล ช่องทางการกระจายข้อมูลและเข้าถึงกลุ่มลูกค้า สร้างเนื้อหาน่าประทับใจ และบริการออนไลน์ที่หลากหลาย ทั้งตอบคำถาม รับจอง สมัครคอร์ส สั่งซื้อสินค้า การชำระเงินที่สะดวกสบาย ความครบวงจรในรูปแบบนี้จะทำให้จากจุดเริ่มต้นที่ทำเป็นสนามฟุตบอลให้เช่าอย่างเดียว ในอนาคตอาจเป็นสปอร์ตแลนด์สำหรับคนชื่นชอบกีฬาและรักสุขภาพก็เป็นได้ และข้อควรระวังเกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัล ก็คือระบบหลังบ้านที่เราเตรียมไว้ อย่างระบบจองสนามจะต้องใช้งานได้จริงและมีความเสถียร และการทำสถานที่ให้มีความครอบคลุมหลากหลาย เช่นนี้ต้องอาศัยการประชาสัมพันธ์ที่ดีมีหลักการ และต้องใช้เวลาพอสมควร หากไม่มีความชำนาญในการทำการตลาดออนไลน์ ก็จะทำให้เสียเวลา และไม่เห็นผลกับเทคโนโลยีที่เลือกใช้